สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องก้าวรักนะครับ วันนี้นะครับ ก้าวได้สินค้ามารอบที่2นะครับเป็นสบู่ขัดหน้ารังไหมนะครับผมของทูฟาร่านะครับ ก็เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับกำหนดการนี่คือผมสั่งไปตั้งแต่เมื่อวันที่เท่าไหร่ล่ะ เมื่อ2วันที่แล้วครับแล้วทีนี้กำหนดส่งมันต้องประมาณ5วันแต่นี่มาถึง ก่อนประมาณ3วันครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ โอเคครับพอดีนี่ครับ มันเป็นสบู่ขัดหน้ารังไหมครับนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับที่ก้าวขายนะครับนอกจากการขายนมเปรี้ยวนะครับผม แล้วก็มีนี่ครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นสบู่ชาโคนะครับเป็นสบู่ชาโค นะครับอันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ก้าวเพิ่งเอามาขายนะครับแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก้าวเคยขายมาแล้ว นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นน้ำหอมนะครับเป็นน้ำหอมกลิ่นผู้ชายนะครับผม ก็สั่งซื้อได้นะครับผม นะครับสั่งซื้อได้นะครับผมที่เบอร์ 0947538584 นะครับ ก็รับสมัครตัวแทนอยู่นะครับผม นี่ครับนี่ครับเอ็นนี่ตัวนี้ก้าวเคยใช้แล้วนะครับเคยใช้หมดทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะไปตัวนี้ครับสรรพคุณก็จะมี ช่วย เรื่องของสิวเซียนครับแล้วก็ทำให้ช่วยลดฝ้านะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าเราเนียนขึ้นนะครับ ส่วนสบู่ชาโคตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของผิวเหมือนกันนะครับผมใช้แล้วดีครับคนที่ใช้แล้วแพ้คือตัวนี้ใช้แล้วไม่แพ้นะครับ โอเคครับก็เยอะเลยนี่ก็ประมาณ200นะครับ200กว่าชิ้นได้ครับที่สั่งมารอบแรก ที่ก้าวขายครั้งแรกนะครับก็ขายอยู่ที่ประมาณ170ชิ้นนะครับก็เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องมีความท้าทายสูงมากครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่เป็นแบรนด์ที่ก้าวเพิ่งเอามาตีตลาดที่นี่ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันไปดังทางโซนอีสานเนาะนี่ครับก็ตอนรอบนี้ก็สั่งเป็นรอบที่2แล้วนะครับรอบแรกสั่งที่ประมาณ170ชิ้นนะครับวันนี้นะครับของมาอยู่ที่ประมาณ200กว่าชิ้นได้นะครับผมก็สั่งมาเพิ่มนะครับตอนแรกขายแค่สบู่ตัวนี้ตัวเดียวครับ แล้วก็มี ตัวนี้มาเพิ่มครับผมตัวนี้นะครับราคาปกติมันจะอยู่ที่ราคา129บาทครับ แต่ตัวนี้นะครับก้าวขายแค่ก้อนละ100ครับผม ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีซองหนึ่งมันจะมี15ลังนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา30บาทเท่านั้นครับผมไม่แพงครับก้อนหนึ่งมันจะใช้อยู่ประมาณ2ครั้งเลยนะครับผม แล้วก็ฟองหมดค่อยทิ้งครับผม อันนี้ก็เป็นโลโก้ทั้งหมดครับที่ก้าวไปพิมพ์มาใหม่ครับที่ไปสั่งทำสติกเกอร์มาติดนะครับผมก็มีเป็นมาตรฐานนะครับมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ มีเบอร์โทรเรียบร้อย แล้วก็มี มีวิธีใช้ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก็ ส่วนตัวหอมตัวนี้นะครับ มีคน request มาบอกว่า หอมถึง3วันนะครับผมหอมถึง3วันเลยฉีดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ถ้าใช้ดีนะครับผมเดี๋ยวผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว present นะครับที่จะเอาไปฉีดให้กับลูกค้านะครับเผื่อใครสนใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา เริ่มงานกันดีกว่าครับตอนนี้ก็น่าจะแพ็คกันยาวๆไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มงานกันดีกว่ายังไม่เสร็จเนาะ เกิดมาชีวิตก็ต้องสู้ครับมีอะไรที่มัน ที่เราพอทำได้เราก็ทำนะครับอันนี้นะครับผม ก็ ครับวัยรุ่นสร้างตัวแล้วเนาะโอเคครับเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ของทั้งหมดนี่ก็ มันมีต้นทุนที่ดีครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้แล้วลูกค้าเขาบางท่านเขาก็บอกว่าใช้แล้วดีจริงๆนะครับ ก็ สั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อได้นะครับผม ก็จะมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับผมมีเบอร์โทรเรียบร้อยมีฉลากนะครับผม ก็เป็นสินค้าราคาถูกแล้วก็ดีครับตัวนี้นะครับสินค้าราคาถูกแล้วก็ดีเพราะว่าก้าวเองก็ใช้มาก่อนนะครับก้าวถึงได้กล้าพูดเนาะ เพราะว่าก้าวเองก็เป็น <coughs> คนที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ใช้แล้วไม่แพ้นะครับตัวนี้ใช้แล้วไม่แพ้ เยอะพอสมควรครับ เยอะพอสมควร อันนี้นะครับลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับ ใช้แล้วดีเลยบอกต่อนะครับผม ก็วันนี้ก็ทำคลิปลง YouTube นะครับผมเมื่อวานก็ทำคลิปทำกับข้าวไว้เนาะวันนี้ก็มา ทำอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วกันนะครับผม นี่ครับก็ใส่กันไปคุยกันไปครับ เอ้ยเขาเรียกว่าแปะกันไปคุยกันไปครับผม ยาวๆไปเลยครับ ก็ตอนที่ของลงมาใหม่ๆนะครับเร็วมากครับเร็วมาก แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ1ซองนะครับ1ซองเท่ากับ1กำลังใจของก้าวนะครับที่ ก้าวจะได้มีกำลังใจนะครับในการ ในการค้าขายนะครับผม ตอนนี้9นะครับ9ก็ขายอยู่2ตัวนะครับตอนนี้มีนมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยวของบีทาเก้นนะครับผมแล้วก็ตัวสบู่นะครับลังไหมสบู่ charcoal นะครับ ส่วนตัวน้ำหอมอ้าวไปไหนซะแล้วล่ะน้ำหอม ส่วนตัวน้ำหอมนะครับ ถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับผมหรือว่าใช้และดีนี่ก็อาจจะสั่งมาขายเพิ่มนะครับ อยู่ในช่วงวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ให้ทุกคนสู้นะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ๆนะครับ ถ้าเราไม่พยายามทำนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะแปะไม่หมดแล้วเพราะว่าน่าจะนานพอสมควรนะครับ น่าจะนานพอสมควร ก็แปะเอาพอคร่าวๆแล้วกันเนาะแต่ก็จะแปะให้เสร็จภายในวันนี้แหละครับ ช่วงแรกๆก็ยากครับ ยากมากเลย แต่ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถครับ เพราะว่า งานนะครับเรามีไว้ทำนะครับผมเราไม่ได้มีไว้ให้เครียดนะครับ ถ้าไม่มีงานเนี่ยสิจะเครียดนะครับ ขายได้ไม่ได้นะครับ เราก็สู้กันต่อไปนะครับผม นี่ผมก็ใช้เวลาขายแค่8วันครับ กับ สบู่ล้างไหมชุดแรกนะครับ170ซองนะครับ ก็ขายไป ประมาณ8วันนะครับผมซึ่งผมเคยใช้จริงนะครับ แต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จักนะครับ หาคนรู้จักยากมาก แทบจะไม่มีเลยนะครับ ผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมเองนะครับ ใช้ประสบการณ์ของผมเอง ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อที่จะให้ได้ขายนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้สั่งต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ เวลาผมไป เสนอขายสินค้าอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะ บอกว่า ให้สู้ๆนะ ดีแล้วขยันอะไรประมาณนี้ครับ มันก็มีหลายคอมเมนต์ครับ มีหลายคำพูดนะครับผม อันไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่ดีเราก็เก็บเอาไว้นะครับผม อันไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไป นะครับ เมื่อกี้งูจะฉกเอานะครับ นี่ครับ <laughs> น้ำหอมน้ำหอม ไอผมก็หาคนสรอบอย่าง ก็ฝึกการขายไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ชีวิตเรานะครับ เราจะอยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ มันจะไม่เกิดการเติบโตขึ้นนะครับ เรากล้าที่จะเสี่ยงนะครับ ดีกว่าเราไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับ มันคือศูนย์ครับ สิ่งที่ทำมันคือศูนย์ แต่ถ้าเรากล้าทำอย่างน้อยมันมี 1% แล้วครับ ที่ เราได้กล้าทำนะครับผม เราได้กล้าทำในสิ่งที่ มันทำแล้ว มันทำแล้วมันดีนะครับ ตัวก้าวเองก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าก้าวเองก็มาจากพื้นฐานที่ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นมาก่อนนะครับ ก็คือ มาอยู่คนเดียวนะครับ มาอยู่คนเดียวนะครับ ก็ต้องดิ้นรนกันไปครับ ก็อาจจะทำก็ก้าวก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆครับ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทำคลิปบ่นไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับอันนี้ ก็ตอนนี้ก็ มีอะไรขายได้ก็ขายครับตอนนี้นะครับเกี่ยวกับพวกสินค้านะครับ แล้วผมลืมแนะนำไปนะครับตัวลังไหมตัวนี้นะครับตัวลังไหมตัวนี้ มีอายุถึง2ปีนะครับอายุถึง2ปีเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกับสบู่ทั่วไปครับก็อยู่กันได้นานๆครับ คนขายดีใจลูกค้า happy เราก็ happy นะครับอันนี้ แค่คุณบอกว่าใช้ดีนะครับแล้วก็สั่งต่อเรื่อยๆนะครับโอ้โหมันจะเป็นกำลังใจให้กับก้าวมากๆใน การขายสินค้านะครับ เพราะตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มทำเนาะเพิ่งจะเริ่มทำแต่ว่า ของตัวนมเปรี้ยวเองนะผมทำมานานแล้วครับมานานแล้ว มันก็เริ่มที่จะขยายไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับตอนนี้ มีโอกาสในช่องการทำเงินนะครับก็ทำนะครับ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้เสียหายเลยนะครับของมันก็ ยังไงมันก็ทำแล้วมันก็ได้ครับมันก็ทำแล้วมันก็ได้ครับ แต่ก็อยู่ที่ความสามารถของเราเองนะครับว่าเราจะ โปรโมทสินค้าหรือว่าขายสินค้าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานในการทำมาหากินแล้วกันเนาะ เผื่อใครที่เข้ามาดูนะครับ เผื่อใครที่เข้ามาดู เนี่ยครับลังไหม แท้ๆเลยครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลังไหมแท้นะครับที่เอาไปชุบกับสบู่นะครับมีโปรตีนอยู่ประมาณ18ชนิดนะครับผม ครับ เราล้างหน้าให้เปียกนะครับ <coughs> ตัวนี้เราล้างหน้าให้เปียกแล้วเราก็ใช้ตัวนี้สครับที่ใบหน้าเบาๆทั่วทั้งหน้านะครับมันจะเกิดเป็นฟองสบู่ครับ มันจะเกิดเป็นฟองสบู่นะครับแล้วเราก็ล้างน้ำออกตามปกติเลยครับน้ำเปล่าปกตินะครับเราก็ล้างออกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับคนสำหรับคนที่ใช้แล้วแพ้ตัวนี้นะครับใช้แล้วไม่แพ้นะครับผม อยากจะเล่นมุกอยู่นะ แต่กำลังขายสินค้าอยู่เนาะ <laughs> จะเล่นมุกว่าชนะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ <laughs> เคยใช้แล้วไม่แพ้นะครับผม แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้คือจะมีขายแค่ในงาน OTOP เท่านั้นนะครับ แค่ในงาน OTOP เท่านั้นตามร้านค้าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปไม่มีนะครับ เรียกว่าเป็นของ rare item เลยก็ว่าได้นะครับเรียกว่าเป็นของ rare item เลย นะครับ ช่วงนี้ก็อยากจะทำออนไลน์ด้วยนะครับผมก็พยายามพัฒนาแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะทำออนไลน์ด้วยครับก็อยากจะ สุขสบายอย่างเขาบ้างนะครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับก้าวด้วยนะครับผม คือแค่มากดติดตามในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับก้าวได้แล้วนะครับผม ก็อยากจะทำ challenge อยู่นะครับอยากจะทำ challenge อยู่ว่า200กว่าซองเนี่ยก้าวจะขายภายในกี่วันนะครับ ก็จะพยายามขายให้ได้เยอะที่สุดนะครับขายให้หมดเร็วเขาเรียกว่า ขายหมดจะขายให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะว่า ก้าวแรกมันยากครับก้าวแรกมันยากมากเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์นะครับก้าวแรกมันยากมากแต่ก้าวที่2ถ้าเราขายหมด ก้าวที่3ก้าวที่4ก้าวที่5ถึงก้าวที่100ครับมันมาแน่นอนครับผม มันมาแน่นอนครับแล้ว เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะครับแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับของทุกพื้นที่เลยนะครับ บางทีแค่เรามีสื่อออนไลน์หรือว่า มีสื่อออนไลน์นะครับ เอาง่ายๆเลยนะแค่นั่งอยู่บ้านครับนั่งอยู่บ้านขายของ ไลฟ์สด นั่งอยู่บ้านขายของไลฟ์สดแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วแค่เรากล้าเอาตัวเองออกมานะครับ กล้าตัวเองออกมากล้าเอาตัวเองออกมาพูดนะครับแล้วก็ขายสินค้านะครับ บางคนนะเป็นเน็ตไอดอลเลยนะ แบบขายของแค่2-3 ชั่วโมงเองครับ อยู่บ้านเฉยๆ สบายครับ แค่พูดเฉยๆ ซึ่งตอนนี้ก้าวก็กำลังจะหัดทำอยู่นะครับผม ครับ เพราะว่าปีหน้าก้าวเองก็จะอายุ 26 แล้วนะครับผมก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะมี อะไรกับเขาบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ทำให้ทำงาน สุจริตนะครับผม สุจริตไม่คดโกงใครนะครับ แค่นี้เราก็จะ ยืนยาวไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการงานและก็เรื่องอนาคตนะครับ อันนี้เป็นเสบียง ห่อใหญ่เริ่มเลย ส่วนตัวก้าวเองนะครับ ก้าวก็ได้มาทำงานที่ลำปางได้ประมาณ9 ปีแล้วครับ9 ปีเต็มเลย เกือบ10 ปีแล้ว ประสบการณ์การทำงานก็แน่นแน่นครับแน่นเลย เพราะว่าผ่านเลยมาเยอะ นะครับ มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่มาอยู่กับญาติพี่น้องนะ ไม่ได้มาอยู่กับญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องไม่มี แม่ก็เสียนะครับผม นะครับ ก็มาอยู่ที่นี่คนเดียวมันก็ต้อง สู้แล้วก็ดิ้นรนครับผม กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ก็ค่อนข้างที่จะ สู้ชีวิตพอสมควร <laughs> สู้ชีวิตพอสมควรนะครับ จนตอนนี้นะครับ ก็มีอะไรขายได้ก็ขายครับผม มีอะไรขายได้ก็ขาย มีสินค้าอะไรขายหมดครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังหัดพูดหรือว่าหัดอะไรผ่านกล้องผ่านอะไรอยู่นะครับ พยายามทำอยู่ ส่วนช่อง YouTube ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม มีคนเคยบอกว่าอย่าไปท้ออย่าไปถอยครับ เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ยมันแรกๆมันยากเสมอครับ มันยากเสมอ มันยากเสมอเลย แต่ถ้าเราทำมันสำเร็จแล้วนะครับ เราจะกลับไปย้อนถึงความหลังที่ว่า เรากว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แล้วพอเรามองย้อนกลับไปจนถึงทุกวันนี้พอเราประสบความสำเร็จปุ๊บ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับกับสิ่งที่เราเคยเจอนะครับ คือการแบ่งปันครับ คือการแบ่งปันจริงๆ คือการแบ่งปันผู้คนนะครับ การแบ่งปัน การทำความดีต่างๆ ความดีเรามีอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่เราขาดคือแต่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือการแบ่งปันนะครับ แบ่งปันไม่คดโกงใครนะครับผมทำงานสุจริตนะครับ และสักวันนะครับ ก็คุณก็จะรวยขึ้นเองนะครับ อันนี้บอกกับตัวก้าวเองด้วยเนาะบอกกับตัวก้าวเองด้วย โอ้นั่งนานๆเจ็บหลังเลยนะ <laughs> นั่งนานๆเจ็บหลังนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่านั่งแพ็คไปแล้วก็คุยกับอันนี้ไปนะครับผม เป็นการฝึกอย่างหนึ่งครับเผื่อสักวันหนึ่งมียอดคนดูที่เราสามารถทำคลิปนะครับแล้วก็ยอดมันปังขึ้นมาเลยนะแบบว่า อยู่ดีคนดูชอบนะครับก้าวก็เลยได้ทำในสิ่งนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อนครับทำอะไรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่สินค้า มาถึงวันนี้นะครับ ก้าวรู้สึกก้าวดีใจมาก ก้าวรู้สึกว่า ก้าวเองนะครับได้เริ่มก้าวที่2ของการขายของที่ก้าวไม่เคยรู้จักนะครับ ไม่เคยรู้จักมาก่อน เคยแต่เห็นแต่ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ จนมาได้ขายเองสัมผัสกับตัวสินค้าเอง มันรู้สึกแฮปปี้ครับ เมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวันก่อนก้าวไปส่งนมที่โรงงานหนึ่งมานะครับและทีนี้ ก้าวก็ได้ไปส่งนมที่โรงอาหารและที่มีพี่คนนึงครับเป็นพี่ผู้หญิงที่สนิทกันนะครับแกน่ารักมาก แกก็ถามผมครับถามว่า มีสบู่รังไหมขายอีกไหมพอดีเขาจะสั่งอีกแค่ เขาจะสั่งเพิ่มอีกหนึ่งซอง จะสั่งเพิ่มอีกหนึ่งซอง หนึ่งซองนะทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนเชื่อไหม ผมแม่งโคตรดีใจอ่ะ อันนี้ไม่ได้สอบอันนี้ไม่ได้เสแสร้งนะ ขอซื้อสินค้าหนึ่งซองขอซื้อสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งซอง ผมแม่งโคตรดีใจเลย แบบแค่นี้ครับมันก็เป็นก้าวแรกได้แล้ว แค่นี้มันก็เป็นก้าวแรกได้แล้วนะครับ แค่มีคนสั่งออเดอร์มานะครับก้าวนี่โคตรดีใจเลย หรือบางคนเขาก็มีคำข้อครหาแต่เขาก็สอนในสิ่งที่ดีเราก็รับฟังในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะครับว่า สินค้าตัวนี้ มันเหมาะกับผู้หญิงเอาไปขายเท่านั้น ผู้ชายอย่างเราๆน่ะ มันขายไม่ได้หรอกเราจะเอาเราใครจะซื้อ เราก็ได้แต่รับฟังครับรับฟังแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดอะไร ขอกินน้ำเลย ไม่ได้คิดอะไรครับก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่บอก ถือว่าผู้ใหญ่รักเรานะครับ มันเป็นคำสอนไม่ว่ามันต้องมีคอมเมนต์แบบว่าคอมเมนต์ดีบ้างไม่ดีบ้างถือว่าเป็น คำสอนแล้วกันนะครับเราได้แต่รับฟัง เราได้แต่รับฟังแล้วเราก็พัฒนามันไปเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก้าวจะไม่ตัดเลยก็จะพูดอย่างเดียวเลย เป็นการฝึกอย่างหนึ่งด้วยเผื่อมีโอกาสไลฟ์สดขึ้นมาก้าวจะได้ก้าวพูดแบบนี้นะครับ อยากสบายบ้างแล้วครับ คือก้าวทำงานมาเกือบ10 ปีนะครับ เกือบ10 ปี มาอยู่คนเดียว ว่ามันก็จะอยู่ที่เก่านะครับ มันก็จะไม่ได้ไปไหน แต่ว่าที่ผมทำนะครับ ที่ผมทำนี่คือผมไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ผมทำเป็นของ เหมือนก็ทำงานเป็นของตัวเองนี่แหละ แต่ว่า ก็ทำเป็นของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าเราก็อยู่ในบริษัทของเขาอะไรประมาณนี้ครับ อยู่ในบริษัทของเขา แต่ก็ไม่เสียหาย เพราะว่ามันเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับที่เราต้องทำนะครับ มันเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่เราต้องทำ แล้วก็ทำแล้วก็ดีครับ มีเงินเก็บนะครับ แต่อยู่ที่การใช้ด้วยนะครับ บางคนนี่ได้เงินเยอะ เงินเดือนนี่เป็นแสน แต่ใช้เดือนนึงก็สุรุ่ยสุร่ายเนาะ ก็หมดนะครับ อันนี้บอกกับตัวเองด้วยนะ <laughs> หยอกครับ หยอกเล่น ก็นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะพูดเยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลา <laughs> เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลานะครับ ก็จะนั่งติดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะนั่งติดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยเอาสินค้าไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากจะตั้ง คือเราตั้งเป้าหมายเลยครับว่า ผมจะตั้งเป้าหมายเลยว่า 200 กว่าซองเนี่ย ผมจะขายกี่วัน ผมเคยพูดกับคนบางคนไว้ว่า ผมจะขายสินค้าตัวเนี้ย ภายใน 8 วัน ภายใน 8 วันเราพูดเก่งไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราก็เพิ่งมาขายด้วย รอบนี้ก็เป็นรอบที่2ด้วย จะขายภายใน 8 วัน ไอ้200 กว่าซองน่าจะขายภายใน 8 วัน ก็เราพูดเนี่ยครับ เราก็ให้กำลังใจตัวเองไปด้วย ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราไว้แล้วนะ แล้วถ้าเราทำได้มันก็ดีครับ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ เราจะไม่ผิดหวังกับมันนะครับ เราจะไม่ผิดหวังกับมัน ก็โอเคครับ ไงก็ฝากนะครับ ฝากเอาไว้ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องก้าวรักด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เริ่มจริงจังแล้ว เริ่มพูดเริ่มอะไรมาแล้ว เพราะว่าก็อยากจะเข้าไปอยู่ในสื่อให้มันมากๆนะครับผม เพื่อที่เราจะได้กล้าแสดงออกแล้วเราจะได้ขายสินค้าให้ได้เยอะๆนะครับผม เราขายสินค้าที่มันมีคุณภาพ ขายสินค้าที่มีคุณภาพและก็ดีนะครับผม ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผม ก็ไงครับ ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม อย่างที่บอกเอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องก้าวรักด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก้าวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปติดสติกเกอร์ที่เหลือก่อน โอเคครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ